ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนบ้านน้อยจังหวัดเพชรบุรี ชุมชนแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องวิถีชีวิต ที่อยู่คู่กับการทำขนมหวานมายาวนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือ ขนมคันหลาวเบญจรงค์ห้าสี ขนมคันหลาวเบญจรงค์ห้าสี คือขนมไทยโบราณ ที่รังสรรค์ขึ้นด้วยวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น ซึ่งแต่ละชิ้นจะให้สัมผัสรสชาติที่หอมหวาน ด้วยเนื้อที่นุ่มกำลังดี สีสันสดใสสะดุดตา ที่เชื้อเชิญให้ทุกท่านมาลองสักครั้งในชีวิต ขนมคันหลาวเบญจรงค์ห้าสี ถูกทำขึ้นอย่างพิถีพิถันจากชุมชนบ้านน้อย โดยการนำวัตถุดิบทั้งหมดที่เตรียมไว้มาผสมให้เข้ากัน ค่อยๆ นวดจนส่วนผสมเนียนเข้ากันดี โดยแป้งที่นวดอย่างพอดี จะต้องเหนียวแต่ไม่แฉะจนเกินไป ถ้าแป้งไม่เหนียวพอ จะทำให้แป้งแตกระหว่างการต้ม นำแป้งที่นวดแล้วปั้นเป็นชิ้นพอดีคำ ตั้งหม้อ เปิดไฟใส่น้ำให้เดือด นำแป้งที่ปั้นไว้ลงไปต้มประมาณ 2-3 นาที จนแป้งลอยขึ้น จากนั้นก็นำมาโรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อน ขนมคันหลาวเบญจรงค์ห้าสี ก็พร้อมให้ทุกท่านได้รับประทานแล้วครับ เชิญทุกท่านมาร่วมกันสัมผัสไปกับความงดงาม และคุณค่าของวัฒนธรรม ที่มอบประสบการณ์สัมผัสอันมีเอกลักษณ์ ดื่มด่ำไปกับกลิ่นหอมอันเย้ายวน และความหวานหอมของขนมคันหลาวเบญจรงค์ห้าสี ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตอันเรียบง่าย ของชาวบ้านในชุมชนบ้านน้อย สัมผัสความอบอุ่น จากการต้อนรับของคนในท้องถิ่น ชุมชนบ้านน้อย ขอเชิญชวนคุณร่วมเดินทางในเส้นทางอันแสนอบอุ่นไม่รู้ลืม สัมผัสความมหัศจรรย์ของขนมคันหลาวเบญจรงค์ห้าสี เพื่อสร้างประสบการณ์อันแสนมีค่า ได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านน้อย